ชีวิตเราไม่มีใครหรอกไม่เคยทำบาป ไม่มีใครไม่เคยทำชั่ว จะเป็นเกี่ยวกับตนเองหรือเกี่ยวกับคนอื่น จะมีคนรู้ไม่รู้ก็แล้วแต่ละ แม้แต่อาตมา ถ้าเราไม่สามารถปล่อยวางความชั่วนั้นได้ ท่านก็ไม่สามารถเข้าถึงธรรม ท่านก็จะเวียนเป็นวัฏฏะไปสู่บาป ไปสู่ความทุกข์เหมือนนรก ฉะนั้นคนที่เคยทำบาปเคยทำชั่วทำอะไรมา หนึ่งท่านละชั่วให้ได้นะ อย่าทำอีก เพราะว่าถ้าท่านทำอีกเนี่ย ไม่รู้ว่าจะมีเวลาให้ท่านได้ละชั่วไหม ไม่รู้ว่าท่านจะละทันไหมจะละหมดไหม ท่านอาจจะตายก่อนที่จะได้ละ ทั้งที่ท่านคิดว่าท่านจะละ ฉะนั้นเราจะต้องละชั่วให้ได้มากที่สุด ทำไมหลักการปฏิบัติพุทธเจ้าจึงขึ้นต้นด้วย การละชั่ว พอละชั่วแล้ว เราก็ทำความดี เพื่อให้ความดีนั้นมาทดแทนความชั่ว ถ้าเราไม่ทำความดีนะ มันอาจจะเป็นแบบช่องว่าง ความชั่วมันก็จะไหลเข้ามาอีก ความชั่วมันก็จะเข้ามาใหม่ แต่ถ้าเราละชั่วแล้วเราทำความดีความดีมันจะไหลเข้ามาปิดกั้นความชั่ว ถึงแม้ว่าความชั่วจะเข้ามาแทรกแซงแต่มันเข้ามาไม่ได้เต็มที่ เพราะว่ามีความดี เต็มอยู่ในใจเรา มีความดีปิดกั้นไม่ให้ความชั่วมันเข้ามาได้ง่าย เมื่อเราละชั่วแล้วทำดีแล้ว พุทธเจ้าก็สอนให้เราเข้าใจสิ่งเหล่านี้มันไม่เที่ยง สิ่งเหล่านี้มีความทุกข์ซ่อนอยู่แม้แต่ความดี เราไม่สามารถที่จะไปยึดมั่นถือมั่นแม้แต่ความดีนั้นได้ เมื่อเราละชั่วแล้ว เราต้องปล่อยวางความชั่วให้ได้เพราะว่าอะไร อดีตก็ละไปแล้วอนาคตก็ยังมาไม่ถึงชีวิตจริงๆคืออยู่ไหนอยู่ปัจจุบัน การที่เรามีสติระลึกรู้ในปัจจุบันเนี่ยมันเป็นการตัดวัฏฏะสงสาร ในจิตใจเรา ซึ่งถ้าเราสามารถมีสติระลึกรู้ในปัจจุบันมากๆอันนี้มันเป็นการสร้างอุปนิสัย เป็นการสร้างที่จะให้เราแบบเกิด ความเคยชินเกิดสติที่มันเต็มรอบ เวลาที่เราจะตาย สติที่เราสามารถระลึกรู้อยู่กับปัจจุบันได้มันจะไม่เอาอดีตมาให้เราไปเวียนว่ายอีกมันจะไม่เอาอนาคต